นักแสดงสาวชื่อดังใจสลายสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก คนบันเทิงและแฟนคลับให้กำลังใจนักแสดงสาวชื่อดังเพิร์ธ วีริณฐ์ศรา ตั้งกิจวานิช หลังจากที่สาวเพิร์ธโพสต์อินสตาแกรมเผยภาพวัยเด็กคู่อาม่าพร้อมแคปชั่นบอกว่า อยากกอดต่ออีกสักวันนึงจังเลย วันนี้มันมาถึงไวกว่าที่น้องเพิร์ธคิดไว้เยอะเลย ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะอาม่า คิดถึงกับข้าวฝีมืออาม่า คิดถึงม่าทุกๆเช้า ทุกๆสายที่โทรมาหาเพิร์ธมากเลยนะ ม่าคือความโชคดีที่สุดในชีวิตเพิร์ธเลย ไว้เรามาเจอกันใหม่นะม่า หลับให้สบายนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย เพิร์ธจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เหมือนที่ม่าดูแลตลอดเลยนะ หัวใจของเพิร์ธ ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมา ณ โอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่นี่ ดอทคอม ค่ะ